น้อง
น้องอยู่ใน ICU ค่ะตอนนี้
น้อง
โรงพยาบาลอยู่ที่พระราม 4นะคะแต่ว่าแม่ ไม่ขอบอกโรงพยาบาลนะคะ
อืมอืมอันนี้นี่ใครเป็นคนเจอน้องอะแม่ว่าน้องหมดสติ
ค่ะ แม่ค่ะแม่ค่ะ
อ๋อแม่เข้าไปดูน้องเนอะ
ค่ะเพราะว่าน้องไลน์มาบอกว่าไอ้รักแม่นะ
อืม
แล้วก็ พอพูดอย่างนี้แม่ก็ เอ๊ะทำไมอยู่ๆมาพูดอย่างนี้ก็เลยเดินเข้าไปแล้วเขาก็อยู่ที่พื้นแล้ว
แล้วอันนี้ฟานรู้เรื่องยังคะหรือว่ายังไม่ได้คุยกับฟานเลย
เขาคงมีปัญหากันนะคะเขาไม่ได้
อ๋อ
เขาห่างกันไปแล้วห่างกันไปแล้วค่ะ
ไม่ อ๋อ ห่างกันไปนานยังคะแม่
ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะตอนนี้รอโทรศัพท์จากคุณพ่ออยู่ว่า
ยังไงใช่ไหมคะคือรอดูอาการใช่ไหม
ยังไงค่ะเพราะว่าแม่ไม่สบายด้วยแล้วก็
อืม
รอคุณพ่อบอกถ้าคุณหมอบอกว่า ต้องอยู่ ICU อย่างเงี้ยเราเยี่ยมเข้าไปเยี่ยมได้ไหม
อืม อืม
แล้วสรุปแล้วคือเขาเป็นอะไรอาการยังไงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่เคยรู้จักหรอกว่าไอ้โรคซึมเศร้ามันเป็นยังไงแบบไหนใช่ไหมคะสมัยนู้นน่ะแต่ตอนนี้คนเป็นกันเยอะมากแล้วน้องก็เป็นทีนี้
อืม อืม
แล้วแม่ก็ถามหมอว่าตอนนี้คือจากที่เขาคุยกับคุณหมอเนี่ย คุณหมอเข้าใจว่ามันเป็นจรรยาบรรณคือพูดไม่ได้
อืมอืมอืม
ความลับของคนไข้แต่ตรงนี้มีอะไรที่แม่เกี่ยวข้องไหมที่แม่จะช่วยเขาได้ไหมเขาบอกคนรอบตัวสำคัญ
อืม
คำพูดบางอย่างพูดไม่ได้อย่างเช่นถ้าเห็นเขาร้องไห้ ร้องไห้ทำไม
อืม
เป็นอะไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่ต้องคิดมากอะไรแบบนี้พูดไม่ได้หมอบอกพูดไม่ได้แล้วก็มันถึงขั้นไหนคะบอกว่าเขายังไม่ถึงขั้นที่จะแบบ คิดไปถึงทำร้ายตัวเองหรืออะไรแบบนั้นหรอก
อืม อืม
คุณหมอบอกนะคะแต่ว่าเขาอาจจะมีอาการแบบ คล้ายๆแพนิค
อืม
ผสมด้วยอะไรวิตกกังวลไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้ เขาต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยประจวบกับการที่หนึ่งพอมีข่าวมีกระแสเรื่องยาตัวนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ย
อืม อืม
ทั้งที่เจตนามันคือเอามาไล่สัตว์จริงๆอย่างที่แม่บอกนะคะแต่ว่าเขาถูก
อืม
cancel งานซึ่ง confirm แล้ว
อืม
ละครที่น้องเล่นเอาไว้เนี่ย 3-4 เรื่องเนี่ยตามสัญญาคือต้อง on air ก่อนถึงจะเก็บเงินได้
อืม
แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า ละครก็เลื่อนเนื่องจากกระแสตรงนี้พอเลื่อนปั๊บไม่รู้ไม่มีกำหนดเราก็เก็บเงินไม่ได้
อืม อืม
แต่ทีนี้ค่าใช้จ่ายที่เรามีเนี่ยมันเยอะมาก
อืม อืม
มันเยอะมาก เขาก็เครียดตรงนี้แล้วเขาเป็นคนไม่พูดไงคะอาจจะเป็นอันหนึ่งที่ความเครียดแล้วก็กับแฟนก็ด้วยแฟนเขา
ความเครียด อืม
ก็แบบเหมือน เขาอาจจะไม่เข้าใจใน คือเขาถามว่ารักกันไหมเขาก็รักกันเขาก็ดูแลกันแต่ว่า
อืม
ผู้ชายก็จะสไตล์ฝรั่งไงคะคือเขาไม่ค่อยละเอียดอ่อนในเรื่องของ
อืม
คนที่เขาเป็นคนที่เป็นโรคแบบนี้เนาะ
อืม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 
อาจจะใช้คำเขาใช้ภาษาไทยไม่ค่อยถูกมันก็จะเป็นการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วผู้ชายเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขาใช้ภาษาสวิสไงคะ
อืม
ถ้าพูดภาษาอังกฤษได้ไอ้ก็จะพูดได้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเวลาที่ไอ้ร้องไห้หรือไอ้แบบเครียดอะไรเงี้ย เขาจะสั่ง หยุด ร้องทำไมเนี่ยซึ่งเป็นคำพูดที่หมอห้ามพูดร้องทำไมไม่ต้องยุไม่ต้องร้องหยุดจะคิดมากทำไมอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยมันก็เครียดเขาก็เลยห่างๆกันไปตอนนี้คือแบบพออยู่ด้วยกันเดี๋ยวก็มาแบบเขาก็ยิ่งเครียดเรื่องของเขาอยู่แล้วแล้วมันก็จะยิ่งไปกันใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม ตอนนี้ก็ต้องเป็นห่วงอาการไอก่อนใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ใช่ค่ะแม่เป็นห่วงเขาตรงนี้
อืม อืม
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องถึงขั้นที่ว่านั้นไหมแบบจิตแพทย์เคยยืนยันว่ามันยังไม่ไปถึงขั้นนั้น
อืม แล้วคุณแม่ก็เชื่อว่าตอนนี้น้องก็ไม่ได้คิดสั้นอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยสภาพร่างกายใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะเพราะเขาไม่กินไม่นอนเลย2 วัน 3 วันอย่างนี้แม่บ้านบอกว่าเอาขึ้นไปให้เขาก็เหมือนแมวดมแทบไม่แตะอาหารเลยอะไรแบบเนี้ย
อืม